คิดถึงวันแต่งงานหรือเปล่า สงกรานต์โพสต์ภาพม้าของคุณแอฟ เอ๊ะ จะเป็นม้าของคุณแอฟจริงเหรอ วันนี้ครับอยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่าน คุณผู้ชมทุกคนมาช่วยกันดูครับว่าโพสต์นี้คลิปนี้รูปม้าตัวนี้เป็นม้าตัวเดียวกับวันที่ถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่า อ่ะ กับข่าวนี้นะครับผมครับ อ่า ก็เป็นข่าวของเว็บไซต์ siamnews นะครับ ก็ต้องขออ่า อ่า ขอบคุณด้วยนะครับ ในลิงก์ข่าวจะอยู่ในรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวฟังข่าวกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ก่อนจะฟังข่าวกดไลค์ด้วย มาฟังกันเลยครับ เรียกได้ว่าจบกันไปนานแล้วสำหรับความรักของหนุ่มสงกรานต์และสาวแอฟ ทักษอรที่ทั้งคู่นั้นตัดสินใจประกาศจบชีวิตคู่ และหลังจากที่ตัดทั้งคู่เลิกกันนั้น ก็มีกระแสข่าวออกมาว่าหนุ่มสงกรานต์นั้น ได้แอบไปปลูกต้นรัก กับ คุณแมทนะครับผมแถมบินไปหากันถึงที่นอร์เวย์ นั่นก็คือสาวแมท ภีรนีย์นั่นเองจนทั้งคู่นะครับทนต่อกระแสสังคมไม่ไหว จึงตัดสินใจออกมายอมรับว่าคบกันจริง ท่ามกลางดราม่าอีกมากมายครับ และหลังจากที่หนุ่มสงกรานต์นะครับ และก็สาวแอฟเลิกกันนั้น ทั้งคู่ก็แทบจะไม่ได้คุยกันอีกเลย แม้กระทั่งเรื่องน้องปีใหม่สาวแอฟต้องฝากบอกผ่านคุณปู่กับคุณย่า เพราะว่าสาวแอฟบอกว่าในทางปฏิบัติมันไม่ควรที่จะติดต่อสงกรานต์ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับน้องเพื่อนๆ อ่านกันเอาเองนะครับ อันนี้คือคุณสงกรานต์นะครับ แล้วอันนี้คือคุณแอฟนะครับ ล่าสุดนะครับหนุ่มสงกรานต์นะครับได้ออกมาโพสต์รูปม้าที่ชาวเน็ตต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นม้าตัวเดียวกันกับที่แอฟ ทักษอรเคยขี่ในวันแต่งงาน และในวันที่ทั้งคู่ยังรักกันอยู่ โดยหนุ่มสงกรานต์ได้โพสต์พร้อมกับระบุข้อความไว้ว่า นี่ฮะ ขอบคุณแล้วก็แอดไปยัง ไอจีท่านหนึ่งนะครับสำหรับรูปภาพโครงการพาโคเขาใหญ่ครับ ถ่ายสวยมากๆนี่ครับ แคปชั่นของเขาเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปเมื่อสมัยอดีตแล้วนะครับ ที่เป็นคุณสงกรานต์กับคุณแอฟ ทักษอรนะครับ ถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันนะครับ นี่ฮะ เป็นม้าตัวนี้ครับ กับม้าตัวนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าตัวเดียวกันไหมลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาดูนะนี่ฮะ ชาวเน็ต อันนี้คือคอมเมนต์ชาวเน็ตนะครับ ม้าตัวนี้น่ารัก ม้าน้องปีใหม่โตยังอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ครับ บางคนเนี่ย คนนี้บอกว่าม้าของคุณแอฟหรือเปล่าคะ เนี่ย สงสัยอยู่ บางคนก็บอกม้าของพี่แอฟเลย เนี่ย บางคนก็บอกม้าของพี่แอฟ คุณแอฟเนี่ย อยากขี่ม้า ม้าคุณแอฟสวยค่ะ เนี่ยฮะ ก็ชาวเน็ตนะครับ ก็บอกว่าเป็นม้าของคุณแอฟนะครับ แต่บางคนก็ เอ๊ะ ม้าของคุณแอฟหรือเปล่า อะไรอย่างงี้เนาะ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆลองที่เป็น เอฟ ซี มาตลอดนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า เอ๊ะ ติดตามคู่นี้มาตลอดเนี่ย ลองดูว่าใช่ม้าคุณแอฟหรือเปล่านะครับ อ่ะ แล้วถ้ายังไงก็เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้กันนะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ อ่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าปรับโทนเสียงมาครับ ถ้าโทนเสียงไม่โอเคหรือว่ายังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันมาได้นะครับผมครับ อ่ะ แต่ยังไงเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปแล้วกัน อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ